คาตาคานะเขียนทับศัพท์ภาษาต่างประเทศยังไงครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะ ให้แยกแบบนี้ค่ะ อันดับแรกเลยนะ ถ้าเป็นคำศัพท์ภาษาต่างประเทศที่มันถูกไปใช้เป็นภาษาญี่ปุ่นไปแล้วนะ มันจะมีวิธีการใช้แบบตายตัวว่าคำนั้นเขียนอย่างไร เหมือนเป็นหนึ่งในภาษาญี่ปุ่นไปแล้วนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นคำว่าโนโตะที่แปลว่าสมุดโน้ตนะคะ มันเป็นคำคำหนึ่งในภาษาญี่ปุ่นไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าญี่ปุ่นคนไหนจะเขียนคำว่าโนโตะจะต้องเขียนเหมือนกันคือเขียนแบบนี้ค่ะโนโตะแบบนี้นะคะ นั่นคือกลุ่มคำที่เป็นภาษาต่างประเทศ แต่ถูกกลืนหรือว่าถูกนำไปใช้เป็นภาษาญี่ปุ่นไปแล้ว เพียงแต่ว่ามันแค่เป็นคำทับศัพท์เท่านั้นเองนะคะนึกง่ายๆเหมือนคำว่าคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยเราก็เขียนว่าคำว่าคอมพิวเตอร์ในภาษาไทยเราก็เขียนว่าคำว่าคอมพิวเตอร์แบบนี้ใช่ปะมันเป็นส่วนหนึ่งของภาษาไทยไปแล้วไอ้เจ้าคำว่าคอมพิวเตอร์ค่ะอันนี้คือกลุ่มแรกนะคะ ซึ่งเราจะไม่สามารถไปถอดเสียงใดๆเราจะต้องไปเลียนแบบเขานะเขาบอกให้เขียนแบบไหนเราก็ต้องไปเขียนแบบนั้นนะกับอีกกลุ่มหนึ่งคือคำทับศัพท์ที่มาจากภาษาต่างประเทศที่มันไม่มีอยู่ในภาษาญี่ปุ่นยกตัวอย่างเช่นชื่อของเรา มันเป็นภาษาต่างประเทศใช่ปะเราต้องการเขียนชื่อของเราให้เป็นภาษาญี่ปุ่น ซึ่งมันก็จะต้องเขียนโดยใช้อักษรคาตาคานะในการถอดเสียงออกมา การที่เราจะถอดออกเสียงออกมาถอดยังไงนะ อันนี้ถอดตามเราเลยนะคะตามความเข้าใจของเราได้เลย แต่โดยหลักการแล้วเขาจะถอดให้มันใกล้เคียงกับเสียงต้นภาษานั้นๆ อย่างเช่น ชื่อเซไตนะเซไตก็จะเขียนออกมาก่อนเป็นตัวภาษาอังกฤษก่อนนะเป็นคล้ายๆกับตัวโรมันจินะเขียนออกมาก่อนแล้วก็ค่อยเอาแต่ละเสียงเนี่ยไปเทียบกับตารางเสียงในภาษาญี่ปุ่นว่าเออเสียงเนี้ยมันใกล้เคียงเสียงไหนเนาะอะไรแบบนี้นะค่อยๆถอดทีละเสียงทีละเสียงออกมา แล้วก็ค่อยเขียนออกมาเป็นคาตาคานะให้ใกล้เคียงกับเสียงคำว่าต่ายในภาษาไทยให้มากที่สุดแบบนี้นะคะ